คุณรู้หรือไม่ว่า เรื่องเล็กๆ รอบตัวอาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ Did you know? คุณรู้หรือไม่ วันนี้เราจะย้อนเวลากลับไปยังญี่ปุ่นสมัยโบราณ เพื่อตอบคำถามที่หลายคนสงสัย ตำแหน่งโชกุนคืออะไร แล้วระหว่างจักรพรรดิกับโชกุนใครใหญ่กว่ากัน ถ้าคุณเคยดูภาพยนตร์ซามูไร อนิเมะ หรือซีรีส์ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น แล้วงงว่าทำไมบางทีจักรพรรดิเหมือนเป็นใหญ่ แต่บางทีโชกุนก็ดูมีอำนาจมากกว่า วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันแบบเจาะลึก คุณผู้ฟังครับ ลองหลับตานึกภาพตามผมดูนะครับ คุณยืนอยู่ในวังหลวงเกียวโต เบื้องหน้าคือสมเด็จพระจักรพรรดิในฉลองพระองค์สีขาว เปื้อนยิ้มอันสง่างาม ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ แต่เพียงไม่กี่ร้อยกิโลเมตรจากนั้น ในค่ายทหารที่เมืองเอโดะ มีชายคนหนึ่ง นั่งบนบัลลังก์ไม้ ใส่ชุดเกราะซามูไร กำดาบสั้นไว้ในมือ และสั่งการทุกสิ่งในแผ่นดิน ทำไมญี่ปุ่นถึงมีผู้นำสองแบบ ใครคือโชกุนที่เรามักได้ยินในหนังหรือการ์ตูน แล้วใครมีอำนาจมากกว่ากันระหว่างจักรพรรดิกับโชกุน คำถามเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องในหนังสือประวัติศาสตร์นะครับ แต่เป็นบทเรียนเกี่ยวกับการแบ่งอำนาจ การอยู่ร่วมกันของความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจจริง ที่คนวัยทำงานอย่างเราๆ สามารถนำมาปรับใช้กับการบริหารชีวิตและการทำงานได้ ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มเดินทางข้ามเวลาไปด้วยกันครับ หัวข้อที่ หนึ่ง จักรพรรดิสายเลือดเทพกับอำนาจที่มองไม่เห็น ย้อนกลับไปเมื่อกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน ญี่ปุ่นมีจักรพรรดิเป็นผู้นำสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว ตามความเชื่อของศาสนาชินโต จักรพรรดิคือลูกหลานของเทพีแห่งดวงอาทิตย์ สืบเชื้อสายมาจากเทพเจ้าโดยตรง เพราะเหตุนี้จักรพรรดิจึงไม่ใช่แค่กษัตริย์ แต่เป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของทั้งประเทศ เป็นเหมือนหัวใจของญี่ปุ่น แม้จะไม่มีกองทัพในมือ แต่มีสิ่งที่สำคัญกว่ากำลังทหาร นั่นคือความชอบธรรม ลองเปรียบเทียบกับชีวิตเราดูครับ ในที่ทำงานอาจมีคนที่ตำแหน่งสูง แต่ไม่ได้เป็นคนที่ทีมให้ความเคารพจริงๆ ในขณะที่บางคนไม่มีตำแหน่งใหญ่โต แต่กลับได้รับการยอมรับเพราะความสามารถและบุคลิก นั่นคืออำนาจนุ่มที่ไม่ต้องใช้คำสั่ง แต่ใช้การโน้มน้าว จักรพรรดิก็เหมือนกัน พระองค์มีอำนาจทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ แม้จะไม่ใช่ผู้ลงมือทำ แต่ทุกการตัดสินใจใหญ่ต้องได้รับความเห็นชอบจากพระองค์ หัวข้อที่ สอง โชกุน จากแม่ทัพชั่วคราวสู่ผู้ปกครองแผ่นดิน แต่แล้วประวัติศาสตร์ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ราวศตวรรษที่ สิบสอง อำนาจเริ่มไหลจากราชสำนักไปสู่มือของชนชั้นนักรบ โชกุนปรากฏตัวขึ้นในฐานะแม่ทัพใหญ่ คำว่าโชกุนในยุคแรกมาจากคำเต็มว่าเซอิไทโชกุน แปลว่าแม่ทัพใหญ่ผู้ปราบคนเถื่อน เป็นตำแหน่งที่จักรพรรดิแต่งตั้งให้ไปปราบกลุ่มกบฏทางเหนือ แต่เหมือนในละครที่ตัวละครรองเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ โชกุนที่เดิมเป็นเพียงแม่ทัพ เริ่มสะสมอำนาจจนกลายเป็นรัฐบาลทหาร ตั้งรัฐบาลของตัวเองที่เรียกว่าบะคุฟุ ควบคุมทั้งทหาร การคลัง และการบริหาร ที่น่าสนใจคือ โชกุนไม่ได้โค่นล้มจักรพรรดิแต่ปกครองใต้ชื่อของจักรพรรดิเหมือนผู้บริหารที่ทำงานเบื้องหลัง ในขณะที่ยังมีประธานบริษัทเป็นสัญลักษณ์สำหรับเราที่เป็นวัยทำงาน นี่คือบทเรียนเกี่ยวกับการสร้างสมดุล บางครั้งการเป็นผู้คุมอำนาจจริง ไม่จำเป็นต้องแสดงออกเสมอไป การทำงานอย่างมีชั้นเชิง บางครั้งก็หมายถึงการรู้จักให้เกียรติโครงสร้างที่มีอยู่ หัวข้อที่ สาม ระบบสองอำนาจ กลยุทธ์ที่ทำให้ญี่ปุ่นอยู่รอดได้ เจ็ดร้อย ปี ในช่วงกว่า เจ็ดร้อย ปีที่โชกุนปกครองญี่ปุ่น เกิดสิ่งที่เรียกว่าระบบสองศูนย์กลางอำนาจ จักรพรรดิอยู่เกียวโต เป็นสัญลักษณ์แห่งความต่อเนื่อง โชกุนอยู่คามาคุระหรือเอโดะเป็นผู้บริหารประเทศจริง ระบบนี้ทำให้ญี่ปุ่นมีเสถียรภาพอย่างน่าประหลาด แม้โชกุนจะเปลี่ยนตระกูลไป สาม ครั้งใหญ่ ๆ แต่จักรพรรดิยังคงอยู่ เหมือนเสาหลักที่ยืนหยัดท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง ลองนึกถึงองค์กรที่เราทำงานอยู่ บางบริษัทมีผู้ก่อตั้งเป็นสัญลักษณ์ เหมือนจักรพรรดิและมี ซี อี โอ เป็นผู้บริหารจริง เหมือนโชกุนสองตำแหน่งนี้ทำงานร่วมกันได้ หากเข้าใจบทบาทของกันและกันสำหรับผู้ที่กำลังวางแผนเกษียณ ระบบนี้สอนเราว่าการเตรียมตัวส่งต่ออำนาจอย่างเป็นขั้นเป็นตอน และการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับโครงสร้างเดิมสำคัญกว่าการเปลี่ยนแปลงแบบหักดิบ หัวข้อที่ สี่ การล่มสลายของโชกุนเมื่อโลกรอบตัวเปลี่ยนไป ทุกสิ่งมีจุดจบ และระบอบโชกุนก็ถึงคราวสิ้นสุดในศตวรรษที่ สิบเก้า การมาถึงของเรือรบตะวันตก บังคับให้ญี่ปุ่นเปิดประเทศ โชกุนที่เคยแข็งแกร่ง กลับทำสนธิสัญญากับต่างชาติ โดยไม่รับความยินยอมจากจักรพรรดินี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ การสูญเสียความชอบธรรมทำให้โชกุนล่มสลาย และอำนาจทั้งหมดกลับคืนสู่จักรพรรดิในการปฏิรูปเมจิ บทเรียนนี้สำคัญมากสำหรับเราทุกคน โดยเฉพาะคนวัยทำงานที่อาจติดกับดักความคิดว่าอำนาจจริงคือทุกสิ่ง แต่ในระยะยาวความชอบธรรมและความน่าเชื่อถือสำคัญกว่า การที่เราทำงานด้วยความโปร่งใส เคารพกติกา และให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน คือการสร้างความชอบธรรมที่จะอยู่กับเราไปตลอด แม้จะเปลี่ยนงานหรือแม้แต่เกษียณแล้วก็ตาม หัวข้อที่ ห้า บทเรียนสำหรับชีวิตจริง อำนาจที่มองไม่เห็นสำคัญกว่าที่คิด แม้ตำแหน่งโชกุนจะหายไปจากญี่ปุ่นแล้ว แต่แนวคิดเรื่องการแบ่งอำนาจระหว่างสัญลักษณ์ และผู้ปฏิบัติยังคงอยู่ ในญี่ปุ่นสมัยใหม่ จักรพรรดิยังเป็นประมุขแห่งรัฐ ส่วนอำนาจบริหารอยู่ในมือของนายกรัฐมนตรี คล้ายๆกับยุคโชกุน แต่ในรูปแบบประชาธิปไตยสำหรับเราไม่ว่าในครอบครัวหรือที่ทำงาน การเข้าใจบทบาทของตัวเอง รู้ว่าตอนไหนควรเป็นจักรพรรดิให้ความชอบธรรมและทิศทาง และตอนไหนควรเป็นโชกุน ลงมือทำและบริหาร คือกุญแจสู่ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน โดยเฉพาะผู้ที่กำลังจะเกษียณ การถ่ายโอนบทบาทจากผู้ปฏิบัติเป็นที่ปรึกษา หรือจากโชกุนเป็นจักรพรรดิต้องทำอย่างมีศิลปะและเตรียมการล่วงหน้า คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของจักรพรรดิและโชกุนสอนเราว่าอำนาจมีหลายรูปแบบ บางอย่างเห็นชัด เช่น อำนาจบังคับบัญชา บางอย่างอยู่เบื้องหลังแต่ทรงพลัง เช่น อำนาจทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรม ในชีวิตการทำงานของเรา การสร้างสมดุลระหว่างการเป็นผู้ทำกับผู้ให้ความหมาย คือทักษะที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่ง และสำหรับผู้ที่กำลังวางแผนชีวิตหลังเกษียณ การเปลี่ยนจากบทบาทหลักเป็นบทบาทที่ปรึกษา ไม่ใช่การสูญเสียอำนาจ แต่เป็นการเปลี่ยนรูปแบบของอำนาจ จากอำนาจโดยตำแหน่ง สู่อำนาจด้วยความรู้และประสบการณ์ เหมือนจักรพรรดิที่แม้ไม่มีกองทัพ แต่ยังคงเป็นศูนย์รวมใจของชาติมาทุกยุคสมัย สำหรับวันนี้ Did You Know คุณรู้หรือไม่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ หวังว่าเรื่องราวที่เราเล่าไปจะช่วยให้คุณผู้ฟังคลายความกังวล และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากขึ้น อย่าลืมนะครับว่าการรู้เท่าทันข้อมูล คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตของเรา แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมเกร็ดน่ารู้ที่จะทำให้ชีวิตประจำวันของคุณง่ายขึ้นและปลอดภัยขึ้นครับ สวัสดีครับ